中継白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Brave Soul อยู่กับกาชา Brave Selection นะ ก็จะมาวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ เลย ก็หน้าตู้ก็จะเป็นอุนคิโอราที่หลายคนรอคอย แล้วก็อิจิโกะ ดารุมะนะฮะ ต้องบอกว่าอิจิโกะดารุมะมีประโยชน์ แล้วก็อุนคิโอราฟ้าตัวนี้ดูดีครับ ดูดีจัด หลายๆคนชอบเลยครับ แม้กระทั่งผมเองก็อยากได้มาก <coughs> rate มี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด step ใช้ประมาณ สองพัน ฝ่าเม็ด สองพันสองร้อย เดี๋ยวไปไล่ดูตั้งแต่ตัวสุดท้ายครับ ตัวแรกเอาไว้ดูทีหลังนะ ตัวสุดท้ายครับ สตาร์คม่วงตัวนี้ อารันคา เอสปาด้าครับ สังหารหน่วยศูนย์ เป็นสาย เอ ที เค หรือว่าสายตีปกตินั่นเองครับ ตีปกติของ สตาร์ค ไม้ตายไม่มีอะไรครับ ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ passive ก็คือไม่เอ่อไม่ติดแผลฉกรรจ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ติดช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ Ability ครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ หกสิบ เอ่อฮิตปกติบวกหนึ่ง ความเสียหายแรง ห้าสิบ หลบฉุกเฉินบวกสอง Super Armor Team Party ความเสียหาย ถ้าโจมตีแรงของอารันคาสีม่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวน drop หยาดน้ำธาตุปัญญา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผม ผม เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย คือมันเป็นตัว เอ ที เค แต่มันบวกความเสียหายทีมเป็นความเสียหายแรง เอ๊ะ งงเหมือนกัน แต่จะจำไว้ครับว่าตัวนี้มันบวกความเสียหายเป็นความเสียหายแรง เอาไว้ใส่ยามาสุสีม่วง เอ้ย เอาไว้ใส่ทีมสีม่วงได้ ต่อไปเป็นบารากันเขียวครับตัวนี้ อารันคาเอสปาด้าสังหารเอสปาด้าสาย เอส พี แปดร้อยสิบห้า ทำให้ตายติดอ่อนแรงครับ แล้วก็ลิงก์ลดคุณไทม์แรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ passive ก็คืออ่าไม่ติดอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Ability นะฮะ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ แรง ยี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม้ตาย สี่สิบ ติดสถานะบวกห้าวิ ลดค่าป้องกัน หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแบบกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกออกแบบมาให้ลงดันกิลครับ ปัจจุบันนี้ก็แค่ลงพอลงได้นะ ไม่ได้ถึงกับเก่งนะ เขาไม่มีคุณสมบัติผู้สังหารนะ มีแต่ไอคุณสมบัติถ้าโจมตีสีแดงหรือว่าตีปกติ นั่นเอง ซึ่งเขาก็เป็นสาย skill ด้วยครับ มันก็เหมือนกับบวกความเสียหายตีปกติให้ดูดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้บวกให้ skill แรงขึ้น skill มันก็คือแรงเท่าเดิม มันก็เลยแบบปัจจุบันก็เล่นดันกิลได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่หรอก ถ้ามีตัวใหม่ๆแนะนำตัวใหม่ๆดีกว่าฮะ โอเค ต่อไปเป็นตัวกริมจอฟ้าครับตัวนี้ อารันคาเอสปาดาสังหารไร้สังกัดสาย เอส พี แปดร้อยสิบห้าครับ ทางด้านของไม้ตายไม่มีสถานะอะไรครับ แล้วก็มีลิงก์ลดคุณทามแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลิงก์ดีครับ passive ไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บล็อกการหลบหลีกของตัวละครไร้สังกัดครับ ตัวนี้ออกมาตีไร้สังกัดนะ อ่า บล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัด คือไร้สังกัดหลบหลีกไม่ได้เลย เวลาที่เราตีไร้สังกัดแล้วมันจะแบบแวบไปแวบมา อันนี้คือตีเข้าแน่นอนครับ ability ครับ ความเสียหายปกติ สี่สิบ ขอบเขตแรง ยี่สิบ อ่า ความเสียหายแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ความเสียหายไม่ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง drop น้ำหอม เล็กสีฟ้าบวกห้าครับ แล้วก็โจมตีซ้ำขณะล้ม เอ่อ กิมจอตัวนี้ก็สามารถนำมาเล่นได้ บล็อกการหลบหลีกของไร้สังกัด อ่า เล่นสะดวก มีโจมตีซ้ำขณะล้ม แล้วก็เป็นตัว drop น้ำหอมเล็กสี ไม่ใช่สีฟ้า สีแดง drop น้ำหอมเล็กสีแดงนะฮะ บวกห้าครับ ต่อไปก็อุนคิรานะฮะ อุนคิโอราฟ้าอารันคาเอสปาดาสังหารฮอนโลสังหารเอสปาดาโจมตีระยะไกลสาย เอส พี แปดร้อยห้าสิบสอง ทางด้านของไม้ตายมีสองสถานะนะครับ อ่อนแรงและไฟ รวมถึงสถานะในตัวเขาด้วยมีอ่อนแรงและไฟนะ แล้วก็มีลิงก์ลดคุณทามแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ passive ครับ หลบฉุกเฉินบวกสอง เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน โจมตีทะลุกาดการบล็อกถ้าโจมตีสีน้ำเงินครับ หรือว่าที่บอกว่ากฎกติกาสีน้ำเงินไม่ได้ผล ยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างกรณีที่กำลังอยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็คือไอ้ด่านผู้กันนะฮะ เราจะต้องเอาตัวที่มันทะลุกาดสีน้ำเงินหรือว่าทะลุกาดสีแดงไป ถ้าเราเอาตัวปกติไป มันจะโจมตีเข้าแค่แบบหนึ่ง หนึ่ง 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 เห็นไหมครับ แต่ว่าอุนตัวเนี้ยสามารถเอาไปได้ แต่แค่มันคนละสีกัน เพราะว่าช่วงนี้เราต้องเอาตัวสีเขียวไปเล่นนะ แต่ถ้าเป็นรอบเป็นรอบของตัวที่ต้องเอาตัวสีฟ้าไปเล่นก็เอาอุนตัวนี้ไปเล่นได้ครับ มาดูทางด้านของ ability ครับ ความเสียหายแรง ยี่สิบ ครับ โจมตีแรงสี่ เอ่อ ขอบเขตแรง ยี่สิบ โจมตีแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม่ตาย สี่สิบ อ่า ฮิตไม่ตายบวกหนึ่งครับ ติดสถานะบวกห้าวิทีมปาร์ตี้ อารันคาสีฟ้าเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อันนี้ ability นี้ใช้ยากนิดนึงนะ มันต้องโจมตีใส่ตัวที่ติดสถานะผิดปกติด้วยฮะ ไม่ติดสถานะผิดปกติทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดสถานะเลยนะฮะ ยืนในบ่อไฟบ่อน้ำแข็งยืนไปเลย พลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ อันนี้คือดีมาก แล้วก็อีกอันนึง บอกความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออารันคาหนึ่งตัวในทีม ทีมมีอารันคาสี่ตัวบวกไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีม raid boss มีหกตัวบวกไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นตัวสังเวียนด้วยครับ สมแล้วที่มีอ่าหลบฉุกเฉินบวกสองแล้วก็พุ่งได้ดีนะฮะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างทะลุกาสีน้ำเงินตัวสังเวียนแรงดันวิญญาณบวกแปดสิบ บวกความเสียหายอรัญคา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ไม่ติดสถานะอะไรเลยสอง killer ครับแถมให้ ข้อดีดีมากๆเลยขอให้เจ้าอุนตัวนี้ ประโยชน์อาจจะแบบไม่ได้เจาะจงนะแต่ว่ามันเล่นได้ดีมาก ต่อไปเป็นอิจิโกะฟ้าครับตัวนี้เป็น นิวเยียหรือว่าเทศกาลดารุมะนั่นเอง ยมทูตสังหารยมทูต สาย เอส พี แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ไม้ตายติดอ่อนแรงและมีตายเกิดครับมีชุบชีวิตตายเกิดหนึ่งครั้ง ริงนะฮะลดคุณไทม์แรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ passive ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้า field ครับทะลุกาสีแดงแล้วก็ ไม่ติดแข็ง Ability นะฮะความเสียหายแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตแรงบวกหนึ่งไม่ตาย สี่สิบ ติดสถานะบวกห้าวิ ลดค่าป้องกันหลบฉุกเฉินบวกสอง drop หยาดน้ำสีแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ drop น้ำหอมเล็กสีฟ้าบวกห้าครับแล้วก็ทีมปาร์ตี้ตัวละครสีฟ้าถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้คือตัวละครสีฟ้าเลยไม่ต้องมีลิงก์ไม่ต้องมีสังกัดนะ <coughs> ตัวนี้จริงๆ ability ไม่ค่อยแรงนะ แต่ เวลาที่เราเล่นเราจะรู้สึกว่ามันแรงแล้วก็เล่นสะดวกเพราะอะไรใช่ไหมฮะเพราะว่ามันเป็นสังหารยมทูตนั่นเองซึ่งด่านแทบทุกด่านมันจะมียมทูตอยู่ฮะมันก็เลยเล่นได้ดี ข้อดีคือทะลุกาสีแดงครับไม่ติดแข็งมีลดค่าป้องกันด้วยครับ ก็ จัดหนักเลยตัวนี้ผมก็เอาไปเบิกลดค่าป้องกันเหมือนกันใส่ไม้ตายทิ้งฮึบเลยฮะหายแวบไปกระตาแดงจัด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมไปเปิดกันนะวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบก็มีตัวที่น่าสนใจก็คืออุนนั่นแหละแล้วก็อิจิโกะนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ